น้องโมทำอะไรน่ะ
หมูกระทะนะจ๊ะทุกคน
วันนี้อยู่ที่ไหนกัน
นี่เราอยู่ที่บ้าน เอ้ยไม่ใช่ อยู่ที่หมูกระทะปีใหม่
อยู่ที่ไหนคะเนินกระปอกเนาะ
ใช่เป็นร้านที่แบบหมูสวยมาก
อากาศฟินเนาะฟินไหม โอ้โหไม่รู้จะยุงเยอะป่ะ เอาแต่ว่าพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยมากเลยอ่ะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดิน
นี่นะคะพระอาทิตย์กำลังพระอาทิตย์ <laughs> พระอาทิตย์กำลังตกดินทุกคนก็คือแบบเป็น
แล้วในแก้วอ่ะ แก้วเราใส่
feel แบบ feel แฟน <laughs> อะไรก็ไม่รู้
สวยมากเลยนะ
ใช่ นี่ย่างหมูกระทะไปด้วยแล้วก็แบบ
โอ้โหเหมือนกับ
วิว
อยู่เชียงใหม่อีกแล้ว
เชียงใหม่อยู่แล้ว
ดีดีทำไมต้องเชียงใหม่นะเชียงใหม่มันต้องอากาศดีแน่เลยนะ
ร้านก่อนก็ ใช่อากาศดีแล้วก็แบบ
ทำไมเวลาเขาพูดเวลาอากาศดีๆก็ต้องไปเชียงใหม่เชียงใหม่อะไรอย่างนี้นะ
เดี๋ยวมาทานกับNamoนะคะ
นี่ย่างไว้รอเลย
โม-มา-หม่ำมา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 กินหมูกระทะกันที่ร้านปีใหม่นะคะ